คำเตือน ทางช่องจัดทำคลิป เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละประเทศเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นและแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะหวยลาวพัฒนานะคะวันนี้เลยวันนี้เลยวันนี้โอ้ย FC คนที่รอความฝันเพิ่นอยู่บ่เนาะ FC คนที่รอความฝันเพิ่นมาบ่ฝันคักอยู่เด้อ่ะเลขในตารางนะคะอันนี้ล่ะที่จับลงไปให้แล้วนะคะที่จับลงไปให้แล้ว180 180 081 018 0อะไรก็เอาลงไปตัดกลับไปกลับมาไปกับสระบุรีแล้วเรียวโคฮาเรียวโคฮาอ่ะนี่เลยนะคะมันต้องมุนอุ้ยปุยเนาะจะแม่นแอดเรแล้วก็มาจับในตารางให้หน่อยนะคะศูนย์เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ01 03 04 05 02เอายังสิเอาอยู่บ่ศูนย์ก็ได้ไม่นะคะแล้วแต่ใครจะชอบอันนี้คือวิเคราะห์ประโยคบอกเล่าเว้าให้กันฟังเฉยๆเนาะมาเพิ่มเติม0330นะคะแต่ว่ามันจับให้ซื่อๆเด้อแต่ว่าใจยังคงนะคะวันนี้ไม่ได้มาสรุปของใครยายก็ไม่ได้เอามาลงนะคะกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเอ้าปูนาคลงไปแล้วก็ลืม ค่ะท่านผู้ชมค่ะ จะมาเล่าความฝัน จะมาเล่าความฝันวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวรอให้ FC จะเล่าความฝันนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้มาสรุปอีกที่หนึ่งนะ อันนี้ตัวเลขมายังมาย้ำมาซ้ำมาย้ำมาซ้ำมาเว้าแล้วเว้าอีกนะคะอย่าลืม แต่ก็ยังใจเดียวอยู่เท่ากับย่าน8เป็น3 3เป็น8เนาะอ้าวฝัน ฝันว่าไปด้วยกัน3คน ฟังดีๆเด้อ3คนเด้อก็จะมาให้กันตัวนี้นะเนาะ3คน ถ้าไม่งั้นก็เอาแบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวนะ 3 3018เอาอย่างนี้ไปกลับไปวนเอาเนาะเลข8เจ้าคือขี้ลายแท้ค่ะไปด้วยกัน3คน3คนขี่มอเตอร์ไซค์ไปนำกันนะคะท่านผู้ชมค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนำกัน มอเตอร์ไซค์ระเบิด เลยพากันลงจากรถมอเตอร์ไซค์นะคะ เห็นแต่ล้อแบนแต๊ะแต่อยู่นะท่านผู้ชมค่ะล้อรถมันจะเป็นกลมๆเห็นบ่ล้อรถมอเตอร์ไซค์จะเป็นกลมๆจังซี่เห็นบ่แอดเลยตี30นะคะ ก็จะมาเข้าอันนี้พอดี30เข้าเลขของเรา81ก็จะเข้าด้านบน81กับ30เนี่ย เอาเรา81 2ตัวเราไม่ได้ให้เนี่ย บางคนก็ถ้าเราไม่ได้เขียนก็ไม่อันนี้นะอันนี้คือจะมาเล่าความฝันเล่าสู่กันฟัง เพราะว่ามี FC ถามหางวดก่อนฝันนะคะ ที่ฝันว่าไปด้วยกัน2คนใช่ไหม แล้วก็2002ไงคะท่านผู้ชมจำได้ไหมใครที่ฟังคลิปนะคะ ใครที่ฟังเพราะว่าตอนนั้นแอดเรไม่ได้เขียนลงอะไรนะลงหน้าปกเนาะไม่ได้เขียนลงหน้าปกว่า เล่าความฝันเนาะ อันนี้จะเขียนหน้าปกอยู่นะคะว่าฝันนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่ามี FC มีครั้งหนึ่งที่ฝันใช่ไหมคะฝันเห็นตัวเองอ่ะท่านผู้ชมคะตอนนั้นน่ะ ที่ฝันเห็นตัวเองแขนใช่ไหมแขนจะเป็นอะไรนะแขนจะเป็น จะเป็นตุ่มหนองอ่ะ ตอนนั้นอ่ะออก2045เลย4ตัวเลยนะ แต่เลขรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไปนะเลขรถมอเตอร์ไซค์ของแอดนะ เลขรถมอเตอร์ไซค์ของแอดจะ4247แบบนี้นะคะอันนี้ก็ แล้วแต่ใครจะวิเคราะห์พิจารณานะคะแต่แอดเร3คนนะคะแอดเรเอา3คน แล้วก็ล้อแอดเรตี3003 30นะคะ ใครชอบก็ตามนะคะ42 4742ก็นี่ไง เลขในตารางเรานะคะ42นะเผื่อใครอยากตามนะคะเลขเก่า แต่สำหรับแอดเรแล้วฟันให้อันนี้คือมาเล่านะคะมาวิเคราะห์นะคะท่านผู้ชม ใครฟังก็จะรู้เรื่องเนาะใครไม่ฟังก็อ้าวอะไรเอาตัวเลขเดิมมา ขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาด้วยนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ3018นะคะ4ตัว3018ก็ยังคงย้ำนะคะท่านผู้ชมขาอยู่นะ ก็ แล้วแต่ใครชอบเนาะอันนี้เป็นเลขมอเตอร์ไซค์ที่ ล้อมันระเบิดนะ ใครชอบก็ใน เลขในตารางบ่มาเจ้าระว่างค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ ผิดถูกหรือว่ายังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เนาะอย่าว่าข่อยเด้อ ใครมีความฝันอะไรดีๆเอาเขียนลงมาเล่าช่องเอสเลก็ได้ มาแบ่งปันนะคะท่านผู้ชมค่ะเขียนลงมาเลยขอแต่ว่าอย่าให้กันเนาะท่านผู้ชม เกิดมาชาตินี้ ทำดีไว้เถิดนะคะ เอาวันนี้วันพระนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นไปทำบุญนะคะกับปู่ ขึ้นไปหยอดค่าน้ำค่าไฟนะคะ มีหน่อยก็ทำหน่อยเด้อท่านผู้ชมค่ะ มี 100 หนึ่ง ทำ 5 บาทก็ได้นะคะ สมัยก่อนนะคะ แอดเรนะ โอ้ย อีหยังก่อน ขนมปังแผ่นละ 5 บาทเนาะ นั่นละ ใส่บาตรนะคะ ความดีอยู่กับตัวเรานะคะ ตลอดนะ กินไม่หมด แต่ว่ายามสูนก็ให้หายแน่เนาะ ว่าติ <laughs> ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ใครที่ตีความฝันเก่งนะคะ ก็บอกเล่าเว้ากล่าวมาก็ได้นะคะ ฝันแบบนี้แหละ ฝันไปสามคน ย้ำอีกเด้อ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็รูดปื๊ดรูดปื๊ดเป็นบ่ บางคนมีเวลาก็นั่งฟังนะคะท่านผู้ชมคะ บางท่านไม่มีเวลาเราก็เข้าใจเนาะ ความยากง่ายต่างกันเด้อ แต่ละครอบครัวเนาะ วันนี้แอดเรมาให้โชคให้ลาภ มั่นใจติแอดเร โอ้ย แอดก็ซื่อคือกันแหมคะท่านผู้ชม ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ บอกตรงๆโลด <laughs> ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สี่ตัวนะคะ ใครทุนน้อยสี่ตัว หวยรัฐบาลลาวนะคะ วันนี้นะคะ บาทหนึ่งเพิ่นขายบ่ สูตรคุณยายนะคะ สูตรคุณยายก็เข้าไปดูเด้อ วันนี้แอดเรไม่ได้เอามากองรวมกันให้นะคะท่านผู้ชมคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้วันพระ เพราะว่าก็เลยเอามานั่งเว้าจักคราวเป็นสรุป แล้วก็จะขึ้นไปทำบุญกับปู่นะคะ ไปหยอดค่าน้ำค่าไฟเพิ่นเนาะ มีหน่อยก็ทำหน่อยนะคะท่านผู้ชมคะ แอดเรก็พออยู่พอกินล่ะค่ะท่านผู้ชมคะ ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ ใครที่มาติดตามวันนี้นะคะ ก็มาเล่าความฝันให้ฟังเนาะ ย้ำตัวเลข ตัวเลขเราก็ตัวเดิมนี่แหละ ซื้อกลับไปกลับมากลับไปกลับมาวนเวียนเวียนวนเอานะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมคะ สี่ตัวของแอดอย่าลืมนะคะ เพิ่มมาก็เลขรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ที่ว่ายางระเบิดเนาะ ขอขอบพระคุณนะคะ ขอให้ FC ทุกคนของแอดเรมีโชคเด้อ โชคดี